สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัดและบริษัทบ้านข้าวหอมจำกัดเสนอรายการบันทึกเมืองไทยสนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่า เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนียผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใกล้ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะคะวันแม่แห่งชาติแล้ววันนี้ทางรายการบันทึกเมืองไทยขอนำเสนอหนึ่งในพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นก็คือการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะซึ่งพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาและจัดแสดงงานศิลปะอันทรงคุณค่าขอเชิญทุกท่านรับชมในช่วงของบันทึกน่ารู้ค่ะ หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งอยู่บริเวณที่ทำการของธนาคารกรุงเทพสาขาสะพานผ่านฟ้า สืบเนื่องมาจากเมื่อปีพุทธศักราช 2544 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานรางวัลและเสด็จทอดพระเนตรผลงานจิตรกรรมบัวหลวงต้นแบบภาพปักณธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่โดยนายชาตรีโสพลพาณิชย์ประธานกรรมการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาอีก 6 ท่านได้ทูลเกล้าถวายเงินจำนวน 7 ล้านบาทเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยพระองค์ได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานเงินจำนวนนี้ให้เป็นทุนประเดิมในการสร้างหอศิลป์สำหรับใช้เป็นที่จัดการแสดงของศิลปินไทยทั้งศิลปินรุ่นใหม่ที่มีผลงานดีเด่นแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายตลอดจนศิลปินอาวุโสที่ได้รับการยกย่องและได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยเป็นมงคลนามว่าหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 โดยพื้นที่ที่รวมกันทั้งหมดกว่า 3,700 ตารางเมตรที่ใช้เป็นที่จัดแสดงงานศิลปะนิทรรศการต่างๆของศิลปินชาวไทยซึ่งได้มีการผลัดเปลี่ยนกันมาจัดแสดงผลงานอยู่เป็นประจำทุกเดือนดังนั้นไม่ว่าจะแวะเวียนมาในช่วงใดคุณผู้ชมก็จะได้ชื่นชมผลงานศิลปะที่แตกต่างสาขากันออกไปทุกครั้งที่นี่เปิดให้บริการเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาทุกวันยกเว้นวันพุธมาช่วยการสนับสนุนงานศิลป์ของคนไทยด้วยกันนะคะคุณผู้ชม พบกับเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เราไปบันทึกถึงที่ผ่านหน้าจอทีวีส่งตรงถึงบ้าน ได้ทุกวันจันทร์เวลา 11:55 น.ก่อนข่าวภาคเที่ยงทางททบ 5 นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ให้ทีมงานรายการบันทึกเมืองไทย ไปบันทึกภาพอันงดงาม และศิลปะอันทรงคุณค่า และขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการ Little by Little ค่ะ พบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อเว สวนสวรรค์เชียงใหม่ 053 044 095
พ็อกเก็ตบุ๊กการเดินทางที่ว่างเปล่าโดยอนัญญาเที่ยงแท้ จะพาทุกคนออกเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ เดินด้วยใจไปด้วยกายหมายนิพพาน สั่งซื้อได้ที่ 0870797800 รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายน้อมใจถวายพระพุทธองค์เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร 1115